เรื่องหลอน นอนให้หลับ
เรื่องนางรำโรงเรียนเก่า โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดแห่งนี้เก่าแก่กว่า100 ปี ย่อมมีเรื่องเล่าขานมากมาย แต่ไม่มีเรื่องไหนจะน่าสะพรึงกลัวเท่ากับตำนานของ ตึกไม้สักหลังเก่า ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวในส่วนที่ลึกที่สุดของโรงเรียน ปัจจุบันตึกนี้ถูกปิดตาย ห้ามไม่ให้นักเรียนคนใดย่างกรายเข้าไปเด็ดขาด โดยเฉพาะห้องที่น่ากลัวที่สุด ห้องนาฏศิลป์ ชั้นสอง ตำนานเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีครูสอนรำชื่อ ครูสายหยุด เธอเป็นนางรำที่งดงามและมีฝีมือหาตัวจับยาก แต่โชคร้าย ในคืนก่อนการแสดงครั้งสำคัญ ครูสายหยุดถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ภายในห้องนาฏศิลป์นั่นเอง ขณะที่เธอกำลังซ้อมรำในชุดนางรำเต็มยศ ว่ากันว่าฆาตกรคือภารโรงที่หลงรักเธอ แต่ถูกเธอปฏิเสธอย่างไม่ไยดี ด้วยความเคียดแค้นภารโรงใช้ไม้หน้าสามฟาดเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนใบหน้าเละเทะและสิ้นใจตายคาที่ หลังจากนั้น วิญญาณของครูสายหยุดก็ไม่เคยไปไหน เธอยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้น ทุกคืนวันพระ หากใครเดินผ่านตึกเก่า จะได้ยินเสียงระนาดเอกดังแว่วออกมา และหากโชคร้ายพอ ก็จะเห็นเงาร่างของนางรำกำลังร่ายรำอย่างอ่อนช้อย อยู่ที่หน้าต่าง ไร้สาระวะ ตำนานหลอกเด็ก ไอ้เก่ง หัวโจกของกลุ่มเด็กม.5 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความซ่าและไม่กลัวใคร เอ่ยขึ้น พวกเขาวางแผนจะไปลองของที่ตึกเก่าในคืนวันศุกร์นี้ เพื่อพิสูจน์ว่าผีไม่มีจริง คืนนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมพัดแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกันดังหวีดหวิว เก่งและเพื่อนอีกสามคน คือ อาร์ม โจ และบอล ผู้ซึ่งกลัวผีที่สุดแต่ถูกลากมาด้วย ปีนรั้วโรงเรียนเข้ามาตึกไม้สักหลังเก่า ดูทะมึนและน่ากลัวกว่าตอนกลางวันหลายเท่า พวกเขาแอบปีนขึ้นไปชั้นสอง บรรยากาศภายในตึกเย็นยะเยือกและอับชื้น กลิ่นฝุ่นผสมกับกลิ่นประหลาดคล้ายกลิ่นน้ำอบไทยโบราณ ที่จางจนเกือบจะเป็นกลิ่นสาบสาง เป้าหมายคือห้องนาฏศิลป์ ประตูห้องถูกคล้องด้วยโซ่ที่ขึ้นสนิมเขรอะ เก่งใช้คีมที่เตรียมมาตัดโซ่ออก เสียงโลหะขาดดังแคร่ง สะท้อนไปทั่วความเงียบ เมื่อเปิดประตูเข้าไป แสงไฟฉายสาดให้เห็นภายในที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์การแสดงเก่าๆ หัวโขนวางเรียงรายอยู่บนชั้น ดวงตาที่วาดไว้ดูราวกับมีชีวิต ที่มุมห้องมีตู้กระจกเก็บชุดนางรำและชฎาสีทองที่ซีดจาง ไม่เห็นมีอะไรเลย อามพูดกลบเกลื่อนความกลัว แต่แล้วด้วยความคึกคะนอง เก่งเดินตรงไปที่ตู้กระจก มันเปิดตู้แล้วหยิบชฎาอันหนึ่งออกมา แล้วสวมลงบนหัวตัวเองอย่างล้อเลียน ดูสิวะ กูเป็นนางรำแล้วโว้ย เก่งหัวเราะร่า พร้อมกับทำท่าร่ายรำแบบงูงูปลาปลา ทันใดนั้นเอง แตงตะละแลงแตง เสียงระนาดเอกดังขึ้น มันดังมาจากมุมมืดที่สุดของห้อง ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ และไม่มีเครื่องดนตรีสักชิ้น เสียงเพลงบรรเลงเป็นทำนองเพลงไทยเดิมที่โหยหวนและเชื้องช้า ราวกับเพลงประกอบงานศพ ทั้งสี่คนหยุดนิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบ บอลเริ่มสะอื้น ใครแกล้งวะ เก่งตะโกน พยายามถอดชฎาออกจากหัว แต่มันกลับติดแน่น ราวกับมีคนกดไว้ ทันใดนั้นเอง กลิ่นน้ำอบไทยที่ตอนแรกจางๆ กลับรุนแรงขึ้นจนฉุนกึก ผสมกับกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วห้อง ที่หน้ากระจกใบใหญ่ในห้อง ซึ่งตอนแรกสะท้อนภาพของพวกเขา ตอนนี้กลับมีเงาของใครอีกคนยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเก่ง มันคือร่างของผู้หญิงในชุดนางรำโบราณ สไบสีตองอ่อนที่ขาดวิ่นและเปื้อนไปด้วยคราบสีดำ ร่างนั้นค่อยๆยกมือขึ้นอย่างเชื่องช้า และวางลงบนบ่าของเก่ง เก่งตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด รำสี่ เสียงแหบพร่า เย็นยะเยียบ และเต็มไปด้วยความเคียดแค้น ดังขึ้นข้างหูของเก่ง ร่างของเก่งเริ่มขยับไปเองโดยที่เขาควบคุมไม่ได้ มันเริ่มร่ายรำตามจังหวะระนาดที่เริ่มเร็วขึ้นและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เก่งพยายามขัดขืน แต่ร่างกายกลับบิดงอไปตามแรงบังคับที่มองไม่เห็น เสียงกระดูกลั่นดังกรบ กรบ ช่วยกูด้วย เก่งกรีดร้องออกมาอย่างทรมาน อามกับโจ้พยายามจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ประตูห้องกลับปิดกระแทกดังปัง และเปิดไม่ออก ราวกับมีคนนับสิบดึงไว้จากข้างนอก พวกเขาหันกลับมา และภาพที่เห็นก็ทำให้สติแตกกระเจิง ครูสายหยุดปรากฏกายให้เห็นเต็มตา แล้วเธอไม่ได้งดงามเหมือนในตำนาน ใบหน้าซีกขวาของเธอเละเทะจนจำไม่ได้ ราวกับถูกทุบด้วยของแข็งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดวงตาข้างนั้นถลนออกมานอกเบ้า ห้อยร่องแร่ง มีเพียงเส้นเอ็นบางๆยึดไว้ ส่วนใบหน้าอีกซีกยังคงสวยงาม แต่กลับแสยะยิ้มที่น่าสยดสยอง วิญญาณครูสายหยุดจับแขนของเก่งให้ร่ายรำอย่างบ้าคลั่ง แขนขาของเก่งบิดผิดรูปไปหมด กระดูกทิ่มแทงออกมานอกเนื้อ เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วพื้นห้อง แต่เขาก็ยังหยุดรำไม่ได้ ราวกับหุ่นกระบอกที่ถูกเชือดอย่างทารุณ สวย รำให้สวยกว่านี้ ครูสายหยุดกรีดร้อง เสียงแหลมบาดแก้วหู อาม โจ้และบอลทุบประตูอย่างสิ้นหวัง จนกระทั่งบอลนึกถึงพระที่ห้อยคออยู่ มันตัดสินใจกระชากสร้อยออกมา แล้วขว้างไปที่วิญญาณร้าย วิญญาณพหักไปชั่วขณะ เสียงระนาดหยุดลง ประตูห้องเปิดผางออก ทั้งสามคนวิ่งหนีออกมาโดยไม่คิดชีวิต ทิ้งเก่งที่ยังคงร่ายรำอย่างวิปลาสอยู่เพียงลำพังในห้องมืดนั้นตามลำพัง เสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของเก่งดังไล่หลังพวกเขามา ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง มีเพียงเสียงระนาดที่เริ่มบรรเลงขึ้นใหม่อีกครั้งอย่างแผ่วเบา เช้าวันจันทร์ ทั้งสามคนไม่มาโรงเรียน พวกเขาจับไข้สูงและยังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนเก่งไม่มีใครพบเขาอีกเลย ภารโรงคนใหม่ถูกสั่งให้ไปตรวจสอบตึกเก่า เขาพบเพียงคราบเลือดที่แห้งกรังบนพื้นห้องนาฏศิลป์ และชฎาที่กลับไปวางอยู่ในตู้อย่างเรียบร้อย แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ในตู้กระจุกที่เก็บชุดนางรำ ดูเหมือนจะมีชุดใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งชุด เป็นชุดนักเรียน ม.5 ที่เปื้อนไปด้วยคราบเลือด ตำนานของตึกไม้สักหลังเก่ายังคงอยู่ และทุกคืนวันพระ เสียงระนาดก็ยังคงดังแว่วออกมาเช่นเคย แต่คราวนี้ไม่ได้มีเพียงนางรำที่ร่ายรำอยู่ที่หน้าต่าง แต่มีเงาของนักเรียนชายที่กำลังร่ายรำด้วยท่าทีที่บิดเบี้ยวผิดมนุษย์ รำเคียงข้างกันไปตลอดกาล
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ